เซนเซอร์ตัวเองเยอะๆวายหน้าหนังสัตว์มึงผมมึงผมเซนเซอร์ทั้งชุดอะแล้วก็บอกว่าอันไหนที่มันเป็นคือความสุภาพของงานเนี้ยแต่ที่เป็นคำหยาบคือผมไปเลย
มึงก็พูดปกติไม่ได้เหรอบอ คนเยอะมากแม่
ทีนี้ก็กางเกงสวย
ใช่
มันเช็ดหมดแล้วเนี่ย
เพิ่งลืมเพิ่งนึกออกว่าต้องถ่ายเมื่อกี้
จริงเหรอ
อุ้ยเรามาครบปะ
มึงเพิ่งหาตอนขึ้นมาเลยมา
เย่
ไม่เพิ่งถ่ายเพิ่งเพิ่งหยิบถ่ายเมื่อกี้เลยมันอ่ะ
มึงกูไม่ได้เขียนคิ้วมา
กูเขียนมานิดนึง
มึงเขียนมา
กล้าเขียน
เขียนมานิดนึง
กินข้าวไปแบบ
สมาชิกครบถ้วนไหม
เหนื่อย
ไม่มอสอ่ะ
อุ้ย
โอ้แม่ตกไป
ตัวเท่าป้ายเลยเกม
ฉันสูงกว่า
ดีใจมากไหม
สองคืบได้ มีกระดาษทิชชู่ไหมกูเปิดน้ำใส่โทรศัพท์ทำไม ไม่ไม่มีอ่ะ มึงก็เช็ดกับกระเป๋าสารเลวอีปายก็คนหนึ่งแรงอีเหี้ย ขอหน่อย สารชั่วมากนะคะ
กางเกงเธอก็มีค่าแค่นี้แหละเกมพาย
ร้อยแปดสิบ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้เจอหน้ามอสนานสุดในนี้
ซ้ายมือสุดเลยจ้า เดินตรงไปเลย
ใช้มือสุด
ข้างในสุดเลยค่ะ
ระวังกระเป๋าเขียว ตัวยาวมากแม่ โอ
กูนั่งข้างมึง
้
นั่งนั่งนั่ง
มานั่งนี่แล้ว ขอเช็คหน้าประชากร บอสฮอย
ไปตัวโน้ต
วันนี้ครบสิบสองคนนะคะอาลี่กูคืออ่ะฮอยฮอย
เฮ้ย กู กูเขียนก่อนเลย
สลัดซีฟู้ดเพิ่มอีกหนึ่งก็ได้ กินผักกินผักให้
นั่นหัวปลานึ่งซีอิ๊วเหรอหัวปลานึ่งซีอิ๊วเหรอ
มีเยอะกว่า เอาเข้าปากเลยเกม
เอาอะไรอ่ะ
ใกล้ไปปะวะ
อ่า
หันไปอ้ามข้างๆด้วย ข้างๆดิ
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะทุกคน
ลำไยอ่ะ
เห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆเลย
ตายแน่มึง
A few moments later.
อะไรนะปายเธอบอกว่าอะไรนะ
ฉันจะไปโพสต์ด่าเธอในทวิตเตอร์มึงแล้วกูแบบขี่รองเท้ามาเกือบสามเดือนอ่ะ กูเพิ่งใส่วันนี้วันแรกอีเฟิร์สทำ
งั้นแบบนี้มึงต้องคิดแฮชแท็กไว้ด้วย
เดี๋ยวเราไปคิดมา
แรงมาก
อีเหี้ยแบบเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างน้องไปล้าง
มากันสิบสองคนจ้า
ไม่ได้เขียนคิ้ว
ไม่ได้เที่ยวเยอะสัตว์จะนี่ผมคงหน่อย
ตามธงมานะคะ เดี๋ยวเอาธงธง
มึงกูสแกนไม่ผ่าน
เอาข้างหลังนะคือเพื่อนเราหมดเลย
เออ วันนี้เพื่อนเยอะจังเลย
เอาอาลีผ่านไหม
ต่ำเกิน มือเย็น
บายนะ กลับคนเดียวปะ
มึงอ่าน vlog อ่าน TikTok
กูก็กลับคนเดียวตลอด กูก็มาคนเดียวเหมือนกันนั่นแหละ
มึงอ่าน vlog อ่าน TikTok วะทำซิ่งมันสั้นจังเลยเดี๋ยวก็
ไม่กูไม่ได้กลับ
อ้าวเหรอยังไงปะแล้วกลับด้วยกัน อะไร
ไม่เดี๋ยวมึงไป cut scene ที่บ้านแบบโดดดึงถึงบ้านแล้ว
ลำบากกูอีกทำโทรศัพท์จะเอาแค่ไหนเลิศอันเก่า
มึงก็ตัดมึงก็มึงก็ตัดคลิปชนคลิปก็พอแล้ว
อันเก่ายังหาทางลงไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีอะไร
ปลาทูมาให้เพื่อนๆ แล้วเอ็มถามว่าจะกินยังไง
เปิดกล่อง Krispy Kreme แล้วก็เอาไปใส่เลย
อยากกินอ่ะ
มันไม่มีช้อนอ่ะ
เออ ไม่มีช้อนอ่ะ
เอาโอกาสหน้าแล้วกัน
เอาไปก่อนได้ไหม
ไม่ก็แบบว่าปริชมันแล้วก็อ้าปาก
เก็บทำ
ปริบอกปริปริออกมาเหรอ
ก็อย่างเงี้ย บอก เออ แตกหยิบไงดีวะ
สามารถไหม
ไปกินบนรถไหมเอาพรุ่งนี้ไม่ได้กลับด้วยกันใช่ไหม อันนี้อันนี้คือให้ทั้งให้ทั้งให้ทั้ง
เร็วเดี๋ยวเขากลับบ้านดึก
งั้นขอยืมกล่อง
มันก็ต้องให้ทั้งช็อปอย่างงี้เลยดิ
ขอยืมกล่องก่อนว่าล่ะ
ครับ
เอ้ย แล้วเนยจะกินยังไงวะ เออว่ะ เนยจะเรียน
อันเดียวก็พอ
งั้นเอาวันเดียวกางกันนะถือไป เดี๋ยวไว้ไปเอาไปเอาเวลา
เอ็นดู
กล่อง
แล้วกล่องก็ฝากไว้ที่กู ได้ปะ
ก็ได้
แล้วค่อยให้มึงส่งไปรษณีย์กลับไป
ส่งมาเลย
เพราะว่าสิบเก้าบาทเองมึง
ถ้าเกิดได้มาคือแบบแล้ว
เอ็นสิบเก้าเอ็นฮะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
แจกไงเสื้อเลยอ่ะ
ปะ
เออว่ะแล้วอะไรวะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
แล้วอีกแล้วอ่ะ
ไอติมแกดิ